สวัสดีครับ วันก่อนผมเห็นมีคำถามเรื่องเกี่ยวข้องกับหน้าบวมนะครับว่ามันเป็นได้อย่างไรนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันมีหลายๆสาเหตุด้วยกันนะครับแล้วก็แต่ละสาเหตุก็มีความรุนแรงและความอันตรายที่แตกต่างกันไปนะครับ จริงๆในทางวิกฤตบำบัดที่ผมทำงานเนี่ยมันก็มีอยู่โรคโรคหนึ่งด้วย ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าเกิดว่าเรารักษาไม่ทันนะครับเราก็เดี๋ยวจะเอามาพูดให้ฟังด้วยว่ามันคืออะไรนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับหน้าบวมเนี่ยสิ่งที่เราเจอง่ายๆ แล้วก็เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับก็คืออาการแพ้อะไรสักอย่างนะครับบางคนจะมีตาบวมนะครับตาบวมหน้าบวมปากบวมแล้วมักจะคันด้วยนะครับพวกนี้เวลาอาจจะไปเจออะไรมาสักอย่างนะครับหรือว่าบางคนพอมีภูมิแพ้ที่มันกำเริบมากๆ ก็จะตาบวมทั้งสองข้างน้ำตาไหล แล้วก็แสบคันตาคันหน้าไปหมดนะครับพวกนี้วินิจฉัยง่ายนะครับถ้าเจอแบบนี้ก็เป็นภูมิแพ้ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับการรักษาก็ให้ยาแก้แพ้แล้วก็พยายามหาให้เจอว่าเราแพ้อะไรแล้วก็หลีกเลี่ยงมันก็จะไม่เป็นซ้ำนะครับ ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการแพ้ที่รุนแรงนะครับซึ่งเรียกว่า angioedema นะครับ angioedema เนี่ยคือมันจะมีการแพ้ที่มันเป็นการบวมของเส้นเลือดด้วยนะครับแล้วมันไม่ใช่บวมเฉพาะบริเวณหน้าอย่างเดียว มันมักจะมีร่วมกับบริเวณอื่นๆด้วย เช่นในทางเดินหายใจของเรานะครับ มันก็จะบวมไปด้วยนะครับ พวกนี้เนี่ยอาจจะมีลิ้นบวม ตรงบริเวณกล่องเสียงมันบวมนะครับ กล่องเสียงเนี่ยถ้ามันบวมปุ๊บเนี่ยอากาศจะเข้าไม่ได้แล้วก็เป็นภาวะฉุกเฉินอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ต้องรีบรักษานะครับ พวกนี้มักจะเกิดจากการแพ้รุนแรงบางชนิด เช่น กินยาที่เราแพ้เข้าไป ฉีดยาฉีดสิ่งอะไรสักอย่างที่เราแพ้เข้าไปในร่างกายนะครับ หรือบางคนแพ้ผึ้งแพ้ต่อแพ้แตนอะไรอย่างเงี้ยโดนต่อยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ ถ้ารักษาไม่ทันนะถ้าเจอว่ามีอาการ หน้าบวมปากบวมแบบปากเจ่อไปเลยนะครับ หน้าทั้งหน้าเนี่ยเจ่อบวมลิ้นใหญ่นะครับ พูดเสียงไม่ค่อยออกแล้วนะครับ แบบนี้ต้องรีบพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับ อย่าพาไปคลินิกเด็ดขาด เพราะว่าแบบนั้นนะคลินิกจะทำอะไรไม่ได้เราก็จะเสียชีวิตได้นะครับ เพราะว่าถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บเราจะต้องรีบให้ยาเพื่อที่จะไปลดอาการเหล่านี้ทันทีนะครับ ทีนี้ เรื่องของ angioedema เนี่ยนะครับหรืออาการบวมที่เป็นเพราะว่าเส้นเลือดพวกนี้เนี่ยมันมีโรคมันมียาบางตัวนะครับที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีโรคบางอย่างด้วยนะครับที่ทำให้เป็นอยู่เรื่อยๆนะครับทั้งที่ไม่ได้เจออะไรที่แพ้นะครับ สำหรับยาที่เจอบ่อยที่สุดเลยที่ทำให้เกิด angioedema ที่เราเจอกันเรื่อยๆ แล้วก็ทางด้านการแพทย์เนี่ยจะต้องทราบนะครับก็คือเป็นยากลุ่มที่เรียกว่า ACE inhibitor นะครับ angiotensin converting enzyme inhibitor นะครับ ACE นี่คุ้นๆไหมครับ ปัจจุบันนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันเริ่มคุ้นนะสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดเรื่อง ACE เนี่ยอาจจะไม่มีใครรู้จักนะครับ ACE นี่มันก็คือเป็นตัวรับที่โควิดมันใช้เกาะแล้วก็เข้าไปในเซลล์ของคนเรายังไงล่ะครับนะ ACE เนี่ยแหละครับเป็นตัวที่โควิดเข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้ามันมีการกระตุ้นตัว ACE ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำให้ร่างกายมีความดันโลหิตสูง ดังนั้นจึงมีการผลิตยาออกมาตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่า ACE inhibitor นะครับ หรือเป็นยาที่ไปยับยั้งแล้วก็คนที่ค้นพบ ACE inhibitor เนี่ยได้รางวัลโนเบลด้วยนะครับ เป็นคนญี่ปุ่นนะฮะ ตัวนี้เจ๋งมากนะครับ แล้วก็เป็นยาที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะลดความดันได้ ช่วยเหลือเรื่องไตเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับ เป็นยาที่มีประโยชน์ แต่ว่าบางคนกินไปแล้วเนี่ยก็เกิดภาวะ angioedema ได้ทำให้ไม่สามารถกินได้ เราก็ต้องเลี่ยงไปกินยากลุ่มอื่นไปเลยนะครับ มิฉะนั้นก็จะเป็นอันตรายได้นะครับ นอกจากนี้ยากลุ่มนี้เนี่ยบางครั้งมันจะทำให้มีการไอเรื้อรังได้นะครับ ถ้ามีการไอเรื้อรังก็ต้องเลี่ยงไปกินยากลุ่มอื่นนะครับ ยากลุ่ม ACE inhibitor เนี่ยยกตัวอย่างชื่อนะครับ เช่น enalapril lisinopril นะครับ ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ลงด้วย PRIL หรือ pril พวกนี้นะครับ มักจะเป็นยาในกลุ่มนี้นะครับ ปัจจุบันมันก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ก็ต้องดูนะครับ เพราะว่ายี่ห้อเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ใช้กฎเกณฑ์ใน ตามสิ่งที่ผมบอกนะครับ ดังนั้นจะต้องดูชื่อสามัญของมันหรือ generic name เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะสามารถใช้กฎเกณฑ์ว่าตัวท้ายมันลงด้วย PRIL ได้นะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าไปดูชื่อยี่ห้อมันก็บอกไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ถ้าใครทานยาลดความดันตัวไหนอยู่นะครับ แล้วมีอาการรู้สึกว่าไอบ่อยเหลือเกินนะครับ ก็ลองสังเกตว่ามันยาตัวเนี้ยมันมีชื่อสามัญลงท้ายด้วย PRIL หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ลองปรึกษาคุณหมอดูว่าเปลี่ยนยาเป็นตัวอื่นจะได้ไหมนะครับ เพราะบางครั้งเปลี่ยนปุ๊บก็หายเลยนะครับ เรามาต่อกันเรื่องของ angioedema กันดีกว่านะครับ มันก็มีโรคโรคหนึ่งซึ่งเรียกว่า congenital angioedema นะครับ หรือว่ามันเป็นจากความผิดปกติของเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า C1 esterase inhibitor นะครับ อันนี้ถ้าใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับ มันก็เป็นอะไรที่อาจจะเข้าใจได้ยากนิดนึงนะครับ แต่ว่า ตัว C1 เนี่ย C มันย่อมาจาก complement นะครับ ซึ่งมันเป็นระบบระบบหนึ่งในร่างกายเรากันนะครับ ที่มีหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอม สร้างการอักเสบต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้ามันมากจนเกินไปก็จะมีปัญหาได้นะครับ ตัวนี้พอมีเอนไซม์ตัวนี้ผิดปกติ หรือเราไม่มีเอนไซม์ตัวชื่อว่า C1 esterase inhibitor เนี่ย ถ้าเราหายไปนะครับ มันก็จะเกิดเรื่องของการบวมได้อยู่เรื่อยๆนะครับ เช่นว่าเราไปกระแทกตรงไหนนะครับ เราก็บวมตรงนั้นนะ บวมเยอะด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ากระแทกแรงนะครับ กระแทกเบาๆเนี่ยนะครับ เหมือนเอาศอกไปกระแทกโต๊ะเบาๆเนี่ยมันก็บวมแล้วนะครับ มีเครียดมีอะไรไปกระตุ้นนิดนึงก็บวมบวมหน้าบวมอะไรอย่างนี้ได้นะครับ พวกนี้ก็มีความจำเป็นจะต้องมาตรวจแล้วก็วินิจฉัยนะครับ ถ้าตรวจวินิจฉัยเจอเนี่ยก็จะมียาเฉพาะพิเศษเลยนะครับ ที่ใช้ในภาวะพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นในทางการแพทย์ก็บางคนก็อาจจะต้องทราบนิดนึงนะครับ ชื่อพวก ecallantide นะครับ icatibant พวกนี้นะครับ ก็แต่ว่าโดยทั่วไปเป็นโรคที่วินิจฉัยยากนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยเราไม่ได้เจอว่าเขาขาดเอนไซม์ตัวนี้หรือขาดตัวนี้เป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันมาจากโรคบางอย่าง เช่น มีความผิดปกติทางด้านของเม็ดเลือดขาวบางชนิด เช่นเป็น lymphoma นะครับ lymphoma พวกนี้ก็จะเป็นเม็ดเลือดขาวที่มันผิดปกติ แล้วเกิดบังเอิญมันสร้างแอนติบอดีที่ไม่ดี แล้วก็ไปกำจัดตัวที่เรียกว่า C1 esterase inhibitor ก็ทำให้ร่างกายมีอาการภาวะพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับ นี่ก็คือเป็นความยุ่งยากทางด้านการแพทย์ เพราะว่าโรคพวกนี้มันเจอยาก แต่ว่าเราจะต้องเข้าใจมันนะครับ ต้องอาศัยความเข้าใจการซักประวัติที่ถูกต้องนะครับ บางคนมาบอกว่าหมอตรวจทุกอย่างแล้วก็ไม่เจออะไรนะครับ ก็มันเป็นเพราะว่า คือจริงๆทุกๆอย่างเนี่ยผลตรวจที่ออกมาผลแลบผลการ MRI ผล CT scan ต่างๆนะครับ มันไม่ใช่ตัวชี้ขาดนะครับ นะฮะแต่มันต้องอาศัยประวัตินะครับว่ามันเข้าได้หรือเปล่านะครับ การตรวจร่างกายว่าเข้าได้ไหมนะครับ แล้วก็เอาผลแลบผลตรวจเอ็กซเรย์ต่างๆ มาเป็นตัวประกอบนะครับ ถ้าเกิดว่าทั้ง 3 อันมันไปในทางเดียวกัน ก็เป็นการยืนยันได้ แต่ถ้าทั้ง 3 อันมันไปกันคนละอย่างกันเลยนะครับ อย่างนี้ก็ต้องมาพิจารณากันใหม่แล้วนะครับ เชื่ออันใดอันหนึ่งไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกโรคหนึ่งซึ่งจะแถมให้ เพราะว่ามันเป็นโรคที่เจอไม่บ่อยนะครับ แต่ว่ามัน อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ คือเรื่องโรคที่เรียกว่า SVC syndrome นะครับ Superior Vena Cava Syndrome มันคืออะไรนะครับ Superior Vena Cava นะครับ มันเป็นเส้นเลือดดำใหญ่นะครับ ซึ่งต่อจากหัวใจนะครับ ปกติเนี่ยเลือดของเราเนี่ยเป็นเลือดแดงที่ปั๊มออกจากหัวใจถูกไหมครับ ก็ไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆนะครับ แล้วมันจะต้องกลับมาสู่เส้นเลือดดำเพื่อเข้าสู่หัวใจ แล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนก๊าซที่ปอดนะครับ เส้นเลือดดำใหญ่ตรงนี้ SVC หรือ Superior Vena Cava นะ Superior แปลว่าด้านบนหรือสูงกว่านะครับ Vena Cava เนี่ยก็คือเป็นช่องเป็นโพรงของเส้นเลือดดำแล้วกันนะฮะ มันเป็นเส้นเลือดดำที่ออกมาจากหัวใจอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้เล่นเส้นใหญ่เลยนะครับเส้นหลักที่จะเข้าหัวใจเลยนะมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันก็รับเลือดมาจากบริเวณหัวกับแขนนะครับ ดังนั้นถ้ามันมีอะไรไปอุดตันเส้นเลือดตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็เลือดก็จะท้นนะครับท้นไปที่หน้าที่แขนนะครับ ก็จะมีอาการหน้าบวมนะครับ หน้าก็ม่วงอะไรอย่างนี้ได้นะครับ หรือแขนบวมก็ได้ แต่มันจะบวมเฉพาะด้านบนเท่านั้นนะครับ จะไม่มีการบวมที่ขานะครับ จะไม่บวมที่ขานะครับ แตกต่างจากการบวมชนิดอื่นๆนะครับ เช่น ถ้าท่านมีภาวะน้ำที่มันเกินในร่างกายจากโรคไตวายนะครับ หรือจากหัวใจที่มันมีปัญหาหรือว่าอัลบูมินหรือว่าโปรตีนต่ำมากๆไอ้พวกนี้มันจะบวมทั่วๆนะครับ จะบวมทั่วๆตัวนะครับ แต่ถ้ามันบวมเฉพาะด้านบนอย่างเดียว เช่นหน้าและแขนข้างขวาเนี่ยนะฮะ พวกนี้ต้องสงสัยว่าเป็น SVC syndrome ว่ามีอะไรไปอุดตันหรือเปล่านะครับ ทีนี้อะไรล่ะที่มันจะอุดตันนะครับ มีหลายสาเหตุเหมือนกันที่เราจำเป็นจะต้องไปศึกษานะครับ เช่นถ้าเกิดว่าคนที่มีไทรอยด์ที่ขนาดใหญ่ผิดปกตินะครับ บางคนไทรอยด์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ถ้าเราจะคลำได้นะครับ แต่มันจะมีคนบางคนมีไทรอยด์ที่มันย้อยลงไปข้างใน เราเรียกว่า retrosternal thyroid นะครับ retro แปลว่าข้างหลัง sternum ก็คือเป็นกระดูกตรงหน้าอกตรงนี้ครับ retrosternum คือไทรอยด์มันย้อยเข้าไปหลังกระดูกข้างหลังนี่ฮะ แล้วลงไปข้างในเพื่อไป แล้วมันไปเกิดมันโตขึ้นมาแล้วไปกดนะครับ พวกนี้ หรือพวกนี้เราก็จะบอกได้นะครับว่ามันเป็นสาเหตุนี้นะครับ แต่สาเหตุอื่นๆที่เราเจอก็คือ กลุ่มของพวกลิมโฟมาหรือว่ามะเร็งเม็ดเลือดนะครับ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยนะครับ พวกนี้เนี่ยคือมันจะเจอในคนที่อายุน้อยซะส่วนใหญ่นะครับ เช่นอายุต่ำกว่า 30 ปีเนี่ยแล้วมีพวกนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดภาวะนี้ได้นะครับ คือเช่นว่าถ้าบางคนโดยเฉพาะถ้ามันมีอาการไข้ ต่ำๆมีเหงื่อออกกลางคืน มีน้ำหนักลดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งใช่ใหญ่เลยนะครับ แต่ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีอาการเหล่านี้นะครับ เราต้องสงสัยในคนอายุน้อย บางครั้งเราก็จะตรวจเลือดดูว่า ตรวจ complete blood count หรือ CBC ที่ทางการแพทย์เรียกนะครับ เราก็จะดูว่ามันมีเม็ดเลือดประหลาดๆหรือเปล่า ถ้ามันมีเนี่ยเราอาจจะต้องเจาะไขกระดูกว่ามันมีเม็ดเลือดประหลาดอะไรไหมนะครับ เพื่อวินิจฉัยว่าเป็นภาวะพวกนี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม germ cell tumor นะครับ germ cell มันก็คือเป็นเซลล์ต้นกำเนิดของร่างกายละกัน มีความเกี่ยวข้องกับพวกรังไข่พวกอัณฑะอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้ามันมีมะเร็งของกลุ่มพวกนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้ เราก็จะมีการตรวจเลือดซึ่งสามารถบ่งบอกถึงภาวะพวกนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในคนอายุเยอะๆหน่อยนะครับ เช่นอายุ 50-60 ปีขึ้นไป พวกนี้มันมักจะเป็นมะเร็งปอดนี่แหละครับ ที่ผมเจอบ่อยๆ ก็พวกมะเร็งปอดคนที่สูบบุหรี่บ่อยๆ แล้วมันมีก้อนมะเร็งอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วไปกดเส้นเลือดใหญ่พอดีนะครับ ก็จะเกิด superior vena cava syndrome ขึ้นมานะครับ พวกนี้เนี่ย SVC syndrome เนี่ยมีภาวะฉุกเฉินที่จะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ 2 อย่างหลักๆเลย คืออย่างแรกเนี่ยมันอาจจะโตแล้วไปกดทางเดินหายใจด้วยนะครับ หรือว่าเลือดมันท้นมากจนทุกๆอย่างข้างในมันบวมไปหมด แล้วก็ทำให้ทางเดินหายใจเราเนี่ยมันตีบแคบลง พวกนี้เป็นภาวะเร่งด่วนต้องรีบรักษานะครับ ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วอาจจะต้องทำการฉายแสงหรือคีโมหรือให้สเตียรอยด์อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันลดบวมนะครับ ไม่อย่างนั้นคนไข้จะเสียชีวิตได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเลือดมันท้นมากๆไปที่สมองบางคนก็มีอาการ หมดสติซึมแล้วก็ชักได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาวะเร่งด่วนซึ่งเราต้องให้การรักษานะครับ แต่โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าคนไข้ยังไม่มีภาวะ2อันนั้นแล้วมาด้วยหน้าบวมอย่างเดียวเลยนะครับ สิ่งที่เราทำเลยก็คือ เราจะต้องหาสาเหตุมันให้ได้ก่อนนะครับ จะไม่มีการไปอยู่ๆฉายแสงหรือว่าไปอยู่ๆให้ยาเพื่อลดบวมนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การวินิจฉัยเนี่ยมันผิดพลาดไปแล้วเราไม่รู้ว่าจะรักษายังไงต่อนะครับ จริงๆตรงนี้ก็ เหมือนกับเอามาบอกข้อสอบให้นักเรียนแพทย์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าในถ้าสมมุติว่าเราเป็นนักเรียนแพทย์หรือเป็น resident หรือเป็นfellow โรคปอดเนี่ยบางทีเราก็มีคำถาม คนไข้เหมือนกันว่าคนไข้มาด้วยสงสัยว่าเป็น SVC syndrome นะครับสิ่งแรกที่ท่านควรจะต้องทำคืออะไรนะครับในโจทย์ก็จะเขียนมาว่ามีภาวะเรื่องของชักไหมเรื่องซึมไหมหรือว่ามีภาวะเรื่องของทางเดินหายใจที่มันหายใจไม่ได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีคำตอบก็คือท่านจะต้องไปหาคำตอบให้ได้ว่าไอ้ก้อนนี้มันคืออะไรซะก่อนนะครับจากการตรวจร่างกายตรวจเลือดแล้วก็ถ้ามันมีบริเวณที่สามารถที่จะเอาชิ้นเนื้อออกมาตรวจได้เอาชิ้นเนื้อมาตรวจก่อนให้ได้ให้รู้ว่ามันเป็นอะไรก่อนนะครับถ้าไม่รู้เนี่ยแล้วท่านไปให้รังสีให้สเตียรอยด์เลยเนี่ยก็ข้อนั้นก็ตอบผิดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มีปัญหามากกว่าเดิมนะครับ นี่ก็คือเป็นสาเหตุคร่าวๆนะครับของอาการหน้าบวมนะครับ อ้อมีอย่างหนึ่งซึ่ง ไหนๆถ้าสมมติมีหมอเข้ามาฟังแล้วกันนะครับมันจะมีอันนึงชื่อว่า Pemberton sign นะครับตัวนี้คืออะไรนะครับ Pemberton ก็คือ มันเป็นการทดสอบนะครับในภาวะของ SVC syndrome นี่แหละครับหรือมีอะไรก็แล้วแต่ไปอุดกั้นเส้นเลือดดำใหญ่ที่ เอาเลือดมาจากสมองจากหัวหรือจากแขนพวกนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราให้คนไข้เนี่ยยกมือขึ้นแบบนี้นะฮะ โดยให้มือใกล้ๆหน้ามากที่สุดนะครับยกมือขึ้นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกเลือดทุกอย่างมันจะไหลจากแขนเนี่ยลงมาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มาจุกกันตรงไอ้เส้นเลือดดำใหญ่ SVC ตัวนี้นะครับแล้วเนื่องจากการที่มันมีก้อนหรือมีอะไรไปกด อุดมันไว้เนี่ยนะครับการที่อยู่ๆมีเลือดมาอัดเข้าไปตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้มันทนมันไปผ่านไม่ได้นะครับคนปกติเลือดมันก็ผ่านได้แต่ถ้าเกิดว่าเลือดมันผ่านไม่ได้มันก็ท้นไปไหนครับท้นไปที่หัวเนี่ยครับนะท้นไปที่หัวก็จะเกิดอะไรคือหน้าจะดูม่วงขึ้นเลยหน้าม่วงหน้าบวมหน้าเขียวคล้ำเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการหายใจไม่ออกด้วยนะครับพวกนี้คือยกเว้นสักประมาณนาที2นาทีก็มีอาการนะครับ แต่ว่าคือถ้าเรารู้ชัดเจนว่าคนไข้เป็น SVC syndrome เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำหรอกครับ <laughs> ทำแล้วเสียเวลาเรานะครับคนไข้ก็ทรมานเปล่าๆด้วยนะครับแต่ว่าถ้า เราทำในกรณีไหนบ้างผมก็จะทำในกรณีที่คนไข้ไม่ได้อยู่ในช่วงฉุกเฉินนะครับคือมาหาตาม มาตรวจ OPD ปกตินะครับแล้วก็เราสงสัยเอ๊ะมันเป็นไทรอยด์ที่ไปกดอยู่ด้านหลังหรือเปล่าหรือเป็นอะไรอย่างอื่นนะครับหรือคนไข้ตรวจแล้วไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นเลยอยู่ๆก็มีหน้าบวมนิดๆหน่อยๆถ้ามันนิดๆหน่อยๆจนแบบเราไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยเราถึงทำนะครับแต่ถ้าแบบมันเยอะแล้วอ่ะก็ไม่ต้องทำนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็มาเล่าคร่าวๆให้ฟังเท่านี้นะครับก็อาจจะลึกไปบ้างนะครับแต่หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่เข้ามาฟังนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ